อืม
ไปดูสิมามี
สวัสดีครับ Today I've come to try Nan's spring rolls and show you just how crispy and yummy they are.
You want spring roll เหรอ ลูก
Let's go.
เอาไหนคะเอาไหนลูก Everyone? Okay. You want everyone? You love everyone?
The outside, very crispy.
For you.
And the inside, beautiful with the mushroom and the carrot and the core. Oh, I can't stop at just one. Maybe I'll eat the whole plate. Absolutely delicious.
Yeah, that's right.
If you have a chance, try making these at home. They're absolutely delicious. See me next time on Lovely Day Channel, where I'll try something else yummy that Nan's cooked up. สวัสดีครับ Thank you for watching. Bye bye.
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับ Lovely Day Channel อีกตามเคยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้แนนสิพามาเฮ็ด spring roll จ้าปอเปียะบ้านเฮานั่นเองมันพาลางคนอยากกินปอเปียะเฮ็ดจังใดเนาะ spring roll เฮ็ดจังใดเนาะไปกินแต่ร้านค้า กะบ่ได้ดังใจเนาะค่ะเค็มโพดจังซี่แหม <laughs> มื้อนี้แนนสิพามาเฮ็ดจ้ะแต่ว่าสูตรไผสูตรมันอีหลีเฮ็ดกินเองจ้ะบ่ได้เจาะจงว่าต้องใส่อันนั้นเท่านี้อันนี้เท่านั้นเนาะบ่ต้องตวงยากจ้ะ ใส่แล้วก็ซิมไปเรื่อยๆเฮ็ดด้วยตัวเจ้าของเองแซ่บจ้ะแซ่บแล้วก็เฮาก็ภูมิใจพร้อมว่าเฮาเฮ็ดกินเองได้จังซี่นะ แนนก็เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะแต่กี้แนนก็เบิ่ง YouTube นี่ล่ะ โอเคจ้ะก่อนที่สิไปผัดเนาะจ้ะมารู้จักกับ ผักที่แนนใส่ไปผัด กับหมูเนี่ยจ้ะหมูบดเนี่ยมีหยังแหน่นะจ้ะเนาะ ผักที่แนนใส่ก็คือมี ผักกะหล่ำหั่นเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องใหญ่บ่ต้องน้อยจ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะประมาณนี้ล่ะ แซ่บอยู่นะแล้วก็ ข้าวโพดนะจ๊ะข้าวโพดหั่นแล้วก็แครอทเห็ดนะจ๊ะเห็ดนี่ผู้ใดอยากใส่ เห็ดแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าเห็ดหอมก็ได้จ้ะเห็ดหอมแห้งแซ่บเด้อจ้ะเด้อถ้าผู้ใดมักเห็ดหอมใส่เห็ดหอมเด้อจ้ะมาแซ่แล้วมาหั่นแบบนี้ล่ะ
อ๋อแนนลืมบอกไปต้นหอมหั่นอีกเด้อจ้าต้นหอมหั่น
เอาไปผัด ยังใหญ่ๆสิเอาไปผัดมันก็สิยุบเองจ้ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือวุ้นเส้น อันนี้แหนแช่น้ำแล้วเด้อจ้ะ อันนี้วุ้นเป็นวุ้นเส้นแห้งเนาะจ้ะเนาะ แหนแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ขาดบ่ได้ก็คือ หมู ผู้ใดมักหมูก็ใส่หมู ผู้ใดมักไก่ก็ใส่ไก่เด้อจ้ะไก่ก็แซ่บคือกัน พวกซอสก็จะมี น้ำตาลนะจ๊ะเนาะ น้ำมันหอย พริกไทยป่น ซอยซอส น้ำปลา ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีจ้ะ แล้วก็อันนี้น้ำมันงานะจ๊ะเนาะ แล้วก็กระเทียมตำกับรากผักชีนะจ๊ะเนาะ น้ำมันพืชจ้า ไปเบิ่งวิธีการผัดกับแนนเลยเลยจ้า ตามมาเลยจ้า เดี๋ยวแนนผัดให้เบิ่งนะจ๊ะว่าผัดกันจังใดนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะ ขั้นตอนแรกก็เอาน้ำมันใส่ก่อนจ้ะกะเอานะจ๊ะเนาะเฮามักมันหลายมันหน่อย ของแนนก็ประมาณนี้จ้ะก็รอให้มันร้อนก่อน โอเคพอน้ำมันมันร้อนแล้วนะจ๊ะเนาะเฮาก็ถิ่มกระเทียมกับรากผักชีลงไปนะจ๊ะเนาะเอาไปผัดให้มันหอมก่อน บัดนี้กระเทียมก็ได้ที่แล้วจ้ะหอมแล้ว ออกเหลืองๆแล้วนะจ๊ะเนาะเฮาก็ถิ่มหมูที่เตรียมไว้ลงไปนะจ๊ะเนาะจ้าพอหมูได้ที่แล้วเนาะเฮาก็เอาวุ้นเส้นเทลงไปก่อนจ้ะก่อนที่เฮาสิใส่เครื่องปรุงพวกซอสพวกหยังเนาะจ้ะเนาะผัดให้วุ้นเส้นมันนิ่มก่อนน่ะแหมจ้ะแนนก็สิบ่ตัดวุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะแนนมักอันยาวๆรอให้อันนี้ก็รอให้วุ้นเส้นมันนิ่มก่อนจ้ะแนนก็สิมาใส่พวกซอสเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าวุ้นเส้นที่แนนใส่เป็นวุ้นเส้นแห้งนะจ๊ะมันเหนียวแนนก็ต้องรอให้มันนิ่มก่อน มันจะบ่เละนะจ๊ะวุ้นเส้นแบบนี้ โอเคจ้ะวุ้นเส้นของแนนก็ได้ที่แล้วแนนสิมาพามาใส่เครื่องปรุงกันเนาะอันนี้น้ำมันงาเนาะจ๊ะเนาะใส่น้ำมันงาลงไปพริกไทยพริกไทยป่นนะจ๊ะเทลงไปเลยค่ะจวดๆเลยจ้านี่น้ำตาลใส่ส่ำนี้ก่อน น้ำมันหอย น้ำมันหอย ทิ้งลงไปเลยค่ะ อันนี้ของแซ่บระวังมันเค็มนะจ๊ะเด้อแต่ว่าอันนี้แนนกะแล้วนี่น้ำปลาเนาะแนนก็สิใส่ อันนี้ซีอิ๊วขาวจ้ะหรือซอยซอสเนาะใส่ประมาณนี้ก่อน ขาดบ่ได้เลยค่ะ แต่งสีให้มันเป็นสีนะจ๊ะเนาะซีอิ๊วดำจ้ะแต่งสี อีกมือคนใส่กันนะจ๊ะเนาะ ให้มันเป็นสีเห็นบ่คะมันสิเป็นสีมันสิออก เป็นสีออกเหลืองๆเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้ะแต่ว่าแนนมักเป็นให้มันเป็นสีเนาะ แล้วมันก็สิหอมซอสซีอิ๊วดำพร้อมนะมันสิหอมพร้อม ใส่ซอสตัวนี้ลงไปหอมมากๆเลย พอได้ที่แล้วเราก็มาซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ซิมเบิ่งว่ามันได้ว่าอันนี้เท่าไหร่ แนนว่าโอเคแล้วจ้ะ เฮาก็ถิ่มผักลงเลยจ้ะ ถิ่มแม่นเบิดโลด ไปผัด บ่ต้องผัดให้มันสุกหลายเด้อจ้ะประมาณ จัก70หรือ 80% เนาะจ้ะเนาะของการ ผัดผักเนาะอย่าให้มันสุกอย่าให้มันเละหลายจ้ะเวลาเราเอาไปทอด มันก็สิได้ บ่เละหลายจังซี้นะ บัดนี้ก็คนเลยจ้ะ ค่อยๆคนจ้ะมันสิ เดี๋ยวผักมันก็ยุบจ้ะมันหลายซื่อๆแต่ว่า ก็สิได้ออกมาแบบบ่หลายจักหน่อย ใกล้สิพอแล้วจ้ะ ถ้ามันสุกประมาณ70หรือ 80% ก็พอเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไป โอเคจ้ะ อันนี้ก็โอเคแล้วได้ที่แล้ว เอาไปพักไว้ให้มันเย็นแล้วก็ห่อเดี๋ยวแนนสิมาห่อให้เบิ่งจ้ะว่าห่อกันจั่งใดเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ที่แนนผัดไว้ใส่ที่แนนผัดไว้มันก็เย็นแล้วเนาะจ้ะเนาะบัดทีนี้เรามาเริ่มวิธีการห่อได้เลยจ้ะแนนสิห่อให้เบิ่งเนาะว่าห่อกันจั่งใดเนาะแต่ว่างามบ่งามขึ้นอยู่กับคนนะจ้ะเนาะแนนก็สิได้งามงามของแนนก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะแนนสิได้เบิ่งเนาะว่าวิธีห่อเขาห่อกันจั่งใดเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้า บัดนี้ เฮาก็ ตักใส่มันมาจ้ะเฮาบ่ต้องห่อแน่นหลายเด้อจ้ะถ้าห่อแน่นหลายถ้าเกิดเฮาเอาไปผัดไปอันทอดนะเอาลงไปทอดนะ เขาสิแตกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้วิธีห่อของแนนเนาะ ห่อไปจั่งซี้เด้อจ้ะเฮาก็ตักอันใส่มาประมาณนึงแล้วก็พับลง พับลงจั่งซี้เนาะ แล้วก็เก็บมุมพับลงแค่อันรอบเดียวจ้ะแล้วก็เก็บมุม จั่งซี้นะจ้ะแล้วก็พอเก็บมุมนี้แล้วเฮาก็มาเก็บมุมนี้ หักลงจ้ะ หักลง บัดนี้พอได้ประมาณนี้แล้วเฮาก็ เอาน้ำใส่จ้ะ หรือผู้ใดเอาแป้งข้าวโพดใส่ก็ได้เด้อจ้ะเพื่อที่สิให้มันติดดีเนาะแต่แนนใส่แต่น้ำก็พอมันก็อยู่แล้วจ้ะก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เพราะว่าอันสิอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่ แล้วแต่ขนาดของ แผ่นมันเด้อจ้ะเนาะแผ่นห่อมันเนาะแต่ว่าขนาดนี้แนนมักขนาดนี้จ้ะ กระทัดรัด จ้า แนนสิให้เบิ่งอีกรอบนึงนะจ้าพี่ สิห่อให้เบิ่งอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะว่าวิธีห่อเขาห่อกันจังใด ของแนนก็สิประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ บ่ต้องใส่ มือหยิบนะเด้อ ถ้าเอาเครื่องหลายๆ มันก็สิแตกนะจ๊ะเนาะมันหลายโพดมันก็แตกเวลาเราไปนี่นะมันแน่นหลายนะ นี่เขาก็สิได้ประมาณนี้ขอใส่มือนะจ๊ะเนาะ เราก็พับลงไป ปึ๊บห่อบ่ยากจ้ะห่อบ่ยากห่อได้ประมาณนี้ พับลงไปอีกรอบนึงเก็บมุมจ้ะเก็บมุมสองข้างนี่ เก็บมุมสองข้าง บ่ต้องย่านค่ะว่ามันงามบ่งามเราก็เก็บมุมนี้ค่ะแล้วก็เก็บมุมนี้เข้า พับลง ซ้ำนี่ แล้วก็เอาน้ำมาลูบมองนี่ ม้วนปึ๊บเสร็จจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้ะแผ่น spring rolls ของแนนก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ งามบ่จ้ะก็สิอันนี้งามของแนนนะจ๊ะเนาะ <laughs> แนนก็เฮ็ดงามได้ซ้ำนี้ล่ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดงามได้กว่านี้ก็แฮ่งสิดีค่ะ โอเคค่ะมาถ่าเบิ่งตอนทอดเนาะค่ะขอเวลาห่อก่อนมันคลิปวิดีโอมันสิยาวโพดนะจ๊ะเนาะ น้ำร้อนแล้วเราก็น้ำมันมันร้อนแล้วเราก็เอาถิ่มลงเลยจ้ะ ถิ่มลงเลยเนาะ อันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วจ้ะใกล้สิเหลืองแล้วเนาะ โอเคค่ะ spring rolls ของแนนก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะเด้อรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จิ้มกับซอสแซ่บๆจ้ะ เบิง crispy ค่ะกรอบมาก